ช้างมาแล้ว
กษัตริย์ในแต่ละยุคสมัยของอาณาจักรเขมรโบราณ ทรงสร้างสถาปัตยเทวสถาน ตามความเชื่อและความศรัทธา ด้วยการร้อยเรียงศิลาแลงที่มีน้ำหนักมหาศาล ปรากฏเป็นปราสาทอันวิจิตรพิสดาร ต่อมาในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ยุคสมัยมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น มีการขยายอาณาจักรและสร้างศาสนสถานจำนวนมาก รวมถึงถนนหนทาง สะพานบาราย สถานพักคนเดินทาง สถานรักษาโรค และสถานบูชาเทพเจ้า
พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงเป็นพระโอรสของพระเจ้าธรณินทรวรมันที่สอง กับพระนางจุฑามณี เมื่อพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์ทรงโปรดให้มีการสร้างเมืองพระนครหลวงที่มีปราสาทบายนเป็นศูนย์กลาง ทรงสร้างศาสนาสถานในพุทธศาสนาลัทธิมหายาน ทั้งภายในและภายนอกราชอาณาจักร เนื่องจากพระองค์ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามหายาน และทรงเปลี่ยนระบบการนับถือบูชาลัทธิเทวราชมาเป็นพุทธราช มีฐานะเสมือนเป็นพุทธราชา ทรงปฏิบัติพระองค์ดุจพระโพธิสัตว์ที่มีเมตตาต่อสัตว์โลก
สวยไหม
ตามจารึกปราสาทบายนที่ระบุข้อความตอนหนึ่งไว้ว่า ความทุกข์ทรมานของเหล่าราษฎร ทำให้พระองค์รู้สึกปวดร้าว เป็นทุกข์มากกว่าความทุกข์ส่วนพระองค์
ในพุทธศตวรรษที่ 14 ลัทธิวัชรยานตันตระในอินเดีย ได้สร้างพระผู้ประทานกำเนิดพระ อาทิพุทธ
บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายอะไรคะ เออ ช้างกินขนมไหม
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ใช่นี่แหละแห่กฐินช้างนี่แหละเขาแห่แบบนี้แหละลูก
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้ากฐิน กับทั้งผ้าบริวารนี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐิน กับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ วันนี้ชาวบ้านมาทำบุญ คนเยอะกว่างานบุญอื่นๆ ขบวนแห่นี่คนก็เยอะมากๆ งานบุญกฐินจัดทุกเดือนเลยไหมคะยาย
บุญกฐิน เป็นบุญที่มีได้ปีละหนึ่งครั้ง มีเวลาจัดบุญกฐิน ได้แค่1 เดือนเท่านั้น
น่าจะมีทุกเดือนเลยนะคะ คนเยอะสนุกมาก
ทำไม บุญกฐินมีแค่ปีละครั้งล่ะคะ กฐินเป็นการละทานอย่างหนึ่ง ตามพระบรมพุทธานุญาต
ไม่เห็นหนูหรอกไม่เห็นไม่เห็น
ดังนั้น จึงจำกัดเวลาว่าต้องถวายภายในระยะเวลา1 เดือน นับแต่วันออกพรรษาเป็นต้นไป และพระภิกษุที่การกฐิน ต้องตัด เย็บ ย้อมและครองให้เสร็จภายในวันที่การกฐินด้วยนะ
เด็กเออ
สา